สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม The Coma Recut นะครับ ใน part ที่ 3 นะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือ ฮาร์ดดิสก์เต็มนะครับ <laughs> ก็เลยไม่ได้บันทึกนะครับ อาจจะ ขาดตอนแล้วก็มาถึงตอนนี้เลยนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็คืออะไรนะครับ เซโฮนะครับเซโฮเราก็คือ คนเนี้ย เขาหาเอกสารอะไรสักอย่างหนึ่งค้นหาไปค้นหามา หาไม่เจอนะครับ แล้วก็ ภาพก็ตัดมามีผี ขี่คออยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเนื้อเรื่องกันต่อเลยแล้วกันนะครับผม เซโฮออกไปจากเขานะ แกเป็นตัวอะไรกันแน่ ผู้บุกรุกอีกคนเหรอเนี่ย คนแบบพวกเจ้าเรียกข้าว่า The Shade เซโฮใจเย็นไว้เพื่อน เพื่อนของนายได้จากไปแล้ว ปากของเขาลิ้นของเขาคำพูดของเขากลายเป็นของฉันแล้ว นั่นเป็นเสียง ของเขาไม่ผิดแน่ เซโฮถูกสิงอยู่แน่ๆเลย ปล่อยเขาไปนะ แกต้องการอะไรจากพวกเรางั้นเหรอ ข้าได้ในสิ่งที่ข้าต้องการแล้ว ข้าต้องการร่างของเด็กหนุ่มงี่เง่าคนนี้ ข้าก็เลยเอามันมาเป็นของข้า หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ แกมันบ้าไปแล้วได้โปรดเถอะ ทำไมไม่ปล่อยเขาไปล่ะ หุบปากซะเด็กน้อย ข้าจะถามเจ้าบ้าง เจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง พวกเราไม่ได้เชิญแก ฉันจะไปรู้ได้ยังไงกัน ฉันตื่นขึ้นมาก็มาอยู่ที่นี่เลยอะ น่าสงสัย ไม่ใช่พวกนักล่าผีดูไม่อันตรายอะไร จะจัดการอะไรกับเจ้านี่ดีนะ ที่บุกรุกมาในโลกของพวกเรา อย่าคิดให้เปลืองเวลาดีกว่า ให้สัตว์เลี้ยงของข้าฉีกกระชากเจ้าเป็นชิ้นๆ เหมือนกับคนอื่นๆดีกว่า แกหมายถึงใคร อาจารย์ทรงเหรอ พูดถึงอาจารย์ทรงเนี่ย ผมเรียกอาจารย์ชงมาตั้งนานแล้วนะ ใน part นี้คงจะเรียกอาจารย์ทรงแล้วล่ะ <laughs> โอเคครับ โอ้ ใช่เลย เธอสวยมากเลยใช่ไหมล่ะ หมดเวลาคุยกันแล้ว ตอนนี้ได้เวลาอาหารแล้ว ไม่ จุดๆ เดี๋ยวก่อนนะ มันอยู่ที่ไหน เอ๊ะ ไอ้อ้วนงี่เง่า เครื่องรางอีกส่วนหนึ่ง หายไปไหน ไอ้วิญญาอ่อน ผู้บุกรุก บางทีแกอาจจะทำตัวให้เป็นประโยชน์ได้นะ ทำตามที่ข้าบอก แล้วเดี๋ยวข้าจะบอกเส้นทางที่ปลอดภัยให้แก่เจ้า เพื่อนอ้วนๆของแกทำชิ้นส่วนของเครื่องรางหายไป ลองไปดูที่ห้องน้ำชายชั้น4ที่ที่เขาซ่อนตัวอยู่เมื่อกี้นี้ มันต้องตกอยู่ที่นั่นแน่ๆ เอามันกลับมาให้ข้า เซโฮกำลังค้นหาของบางอย่างตอนนั้น ตอนที่ฉันเจอเขาอ่ะ เธอต้องการสิ่งนั้นมากๆเลยงั้นเหรอ เราต้องไปหาเครื่องรางใช่ไหมออกไปจากเขานะ ไปซะไม่งั้นข้อตกลงของพวกเจ้าพวกเราเนี่ยจะกลายเป็นโมฆะ โอเคเราต้องไปหาเครื่องรางนะครับ อ๋อช่วงหนึ่งเขาหานี่ก็คือเซฟก่อนแล้วกัน โอเคครับเซฟแล้วไปต่อ เราต้องไปหาเครื่องรางนะครับ เราไปหาเครื่องรางกันครับ โอเคไปกันต่อครับ ต้องไปไหนวะเดี๋ยวนะพอดูแผนที่กัน ห้องน้ำนะครับเราต้องขึ้นไปด้านบนนี่นะห้องน้ำ ที่เซโฮเขา ซ่อนตัวอยู่อะ เชีย เย้ยโดนอีกแล้วอะไรวะ โอ้ยมาทางตัน อีกแล้ว อุ้ยติดพิษด้วยเนี่ย stamina ก็จะหมดอีก เดี๋ยวกินอะไรได้บ้างวะเนี่ย ยาแก้พิษไม่มีเลยติดพิษ ติดพิษกด E ใช้โอเค เลือดหมด อาจจะขึ้นไปเรื่อยๆนะ ใกล้ยังใกล้ละอีกชั้นหนึ่ง ห้องน้ำก็จะอยู่ขวามือนะครับ ห้องนี้หรือเปล่า อาจารย์ทรงมาทำอะไรที่นี่นะแต่ทำไมอาจารย์ถึงวิ่งไล่ฉันล่ะฉันต้องหา ที่ทำพิธีที่ใกล้ที่สุด บางอย่างผิดพลาดเซโฮ เนี่ยห้องนี้ครับห้องน้ำหญิงเอ้ยห้องน้ำชายที่เรามากัน ล็อกเนี่ยตรงนี้ได้ป่ะ เซโฮเคยอยู่ที่นี่เขาทำอะไรตกไว้หรือเปล่า ที่ตกอยู่ที่พื้นนี่มันกระดาษโน้ตของเซโฮ หรือเปล่านะ ใช่ละ ลายมือทุเรศแบบนี้ไม่มีใครที่อื่นแน่ <laughs> แล้วอะไรครับเดี๋ยว เอา ลงไปกดตัว E ของขาย อะไรครับเนี่ย ลายมือ อันไหนวะ อันนี้หรือเปล่า วิธีการควบคุมเธอ เดี๋ยว ลายมือ ลายมือ แล้วไหนเป็นอันไหนวะเนี่ย โคตรงงละ ได้ไปไหนต่อวะเนี่ย โอ้ยลืมได้ไงว่ากด F เปิดไฟได้ ไม่ได้เล่นนานนะ เดี๋ยวผมหาวิธีดูอันนั้นก่อน ต้องให้ไปไหนต่อ อ๋อ กลับไปนี่ ใช่ไหม ตึกทางเหนือ โอเค ไปตึกทางเหนือกัน ไปกันต่อ ไม่อยากวิ่งเยอะนะครับ เก็บแรงไว้หลบอาจจะ อุ้ย ตกใจหมด ห้องนี้ อุ้ย ห้อยอยู่นู่นก็มี ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ฉันคิดว่าฉันเห็นใครบางคนอยู่ด้านหลัง เครื่องป้องกันนี้ นั่นนะ แต่ไม่มีใครตอบอ่ะ ไม่นะ เดี๋ยวก่อนสิ ฉันคิดว่าฉันเห็นร่างกายถูกแขวนอยู่เหรอ หวังว่าคงจะตาฝาดไปเองนะ เดี๋ยวผมจำทางไม่ได้อะ ต้องไปไหนวะ เสียงหายใจอะ เข้าไปดูในนี่หน่อยนะ ตอนนี้อยากได้ยาหรืออะไรก็ได้อะ ไอ้เครื่องนี้เคยไปกดแล้วนะ แล้วมันก็ดังอะเนี่ย ไอ้เครื่องสัญญาณไฟตรงเนี้ยเจออะไรขวดน้ำจานอย่าเพิ่งโผล่มานะ ชาเขียว ห้องนี้ห้องอาจารย์ เดี๋ยว มันจะหาวิธีทะลุไปห้องนั้นยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมขอไปดูนี่ก่อน นี่มันจะทะลุไปห้องนั้นได้อะเดี๋ยว เฮ้ย เอาไปไม่ได้ โผล่มาห้องคอมพิวเตอร์ครับ ยาชูกำลัง ชีเซไหม ไม่ใช่ ไปไงวะ ทางนั้นไปไม่เป็นอะ เราต้องหาทางออกไปนู่นก่อนครับ นี่ไงทางลง ฮะ จะเข้าตึกเหนือก็ต้องผ่านประตูบานนี้ แต่มันล็อกอยู่ ฉันจะผ่านไปได้ยังไงนะ ฉันจะหารหัสผ่านนั้นมาจากที่ไหนกันล่ะ มันต้องมีรหัสผ่านเหรอ เครื่องรางมันอยู่ไหนวะเนี่ย ห้องทะลุ ไป โผล่มาห้อง B ห้อง 3B 3B เข้าไปดูแล้วกันนะ เอ้ยจานไล่แล้ว เห็นไหมเห็นไหม เฮ้ยจานเอ้ย จานส่ง จะหาเครื่องรางจากไหนอะ ห้องน้ำไหนวะ ยังอยู่อยู่วะเนี่ย อาจารย์เขายังไม่ไปนะครับยังอยู่ที่เดิม นี่ไง ชาหลบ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 แบบดิจิตอล หลบ <laughs> โคตรเนียน มาตรงนี้เหรอแต่มันก็เปิดไม่ได้ไม่มีรหัสผ่านอะ เครื่องรางอยู่ไหนวะ นี่ไง กำแพงที่ทำพิธีกรรมจะมีสีแดงทาไว้อยู่ ใช่แล้วล่ะฉันว่าฉันเห็นอยู่นะ เซเฮลต้องมาทำอะไร แถวๆนั้นแน่ๆเขาอาจจะทำชิ้นส่วน ส่วนใดส่วนหนึ่งตกไว้ที่นั่นก็ได้ กำแพงที่ทำพิธีกรรมจะมีสีแดงๆ กระดานนี้เต็มไปด้วยโจทย์เลขแค่คิดถึงวิชาเรียนเสริม ของหมาบ้าก็ปวดหัวไปหมดแล้ว มาลองคิด ดูแล้วมันเหมือนกับข้อสอบวิชาเลขล่าสุดของฉันเลยนะ ฉันว่าฉันรู้วิธีแก้โจทย์นี้นะ ทำไมฉันถึงจำไม่ได้ล่ะทุกอย่างมันเลือนลางไปหมดเลยอ่ะ แปลกนะฉันต้อง จำคำตอบได้ด้วย แต่มันจะได้อะไรขึ้นมาถ้าฉันไม่ได้แก้โจทย์ด้วยตัว ฉันด้วยตัวเองล่ะ อย่ามากวนฉันบอกวิธีแก้สมการนี้ฉันหน่อยฉันไม่เข้าใจเลย อะไรฮะ ห้องดนตรีเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว มันมีสัญลักษณ์นั้นขึ้นใหม่อีกเหรอ เดี๋ยวมันมีสัญลักษณ์ขึ้นใหม่ เดี๋ยวต้องกลับไปห้องนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ห้องถัดไปนี่ อ๋อห้องนี้ไง นี่ไงเขาคุยกับเราแล้วครับ เยี่ยม คืนนี้มันค่อยๆแปลกขึ้น แปลกขึ้นเรื่อยๆ สวัสดี อย่ารบกวนฉันเจ้าเด็กใหม่ นายโอเคหรือเปล่าเนี่ย ใครล่ามโซ่นายไว้กับเก้าอี้แบบนี้นะ ไปไกลๆเลย ฉันกำลังแก้โจทย์อยู่ อุตส่าห์ไปติวเข้มมาตั้งนาน เดี๋ยวจะแก้โจทย์ให้ดู เหมือนว่าเขาจะอยู่ที่นี่มานานแล้วนะ เขากำลังแก้โจทย์เลขมากมายมหาศาลนี้ อ่านดูแล้วไม่เข้าใจเลย ก็แง่ละ อยู่คนละชั้นปีนี่นา ฉันควรจะสอบได้คะแนนดีกว่านี้ ฉันตกบ่อยจนเกินไปแล้ว หวังว่าจะแก้ไขมันได้ แต่ฉันคิดว่าพวกอาจารย์คงถอดใจกันไปหมดแล้วล่ะ เขาดูไม่มีอันตรายนะ บางทีเขาอาจจะช่วยแก้โจทย์เลขให้ฉันก็ได้นะ ผมมีเรื่องอยากจะขอร้องให้คุณช่วยหน่อยนะครับ ฉันเหมือนมีเวลาช่วยหรือไง ฉันก็มีปัญหาของฉันนะ แต่ว่าวิชาคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนม.4 มันยากมากเลยนะ แต่สำหรับคุณน่าจะง่ายน่าจะง่ายๆเลยล่ะ ฉันเกลียดคณิตศาสตร์ วิชานี้มันมีความโหดร้ายสำหรับฉัน ฉันถึงได้เรียน เรียน และก็เรียนอยู่นี่ไง ก็ถ้าช่วยผมก็เหมือนเป็นการทบทวนที่ดีไม่ใช่หรือครับ ฉันเห็นว่าเขากำลังแก้สมการแบบเดียวกับที่ฉันเขียนอยู่ในห้องเรียนเสริมเลย ฉันว่าเขาต้องรู้วิธีแก้โจทย์ของฉันแน่ๆ ฉันจะไม่บอกคำตอบให้เด็ดขาด แต่ว่าฉันอยากจะช่วยแนะนำนายได้ ถ้าเกิด ถ้าอะไรครับ ถ้านายเอากุญแจห้องอาจารย์มาได้ ถ้าทำได้ฉันจะสอนวิธีแก้โจทย์ที่นายต้องการให้ โห หมายถึงหมาป่า มาอาจารย์สอนคณิตศาสตร์ที่แสนจะโหดร้ายเกรี้ยวกราดสินะ รายการนะครับ <laughs> จะเอากุญแจห้องเขาไปทำไมเหรอ ฉันจะใช้คอมพิวเตอร์ของเขาเปลี่ยนแปลงอดีตความผิดพลาดของฉันเพื่อปลดปล่อยตัวฉันเองเพื่อโอกาสที่สอง งั้นแสดงว่า คุณอยากจะแฮ็กคอมพิวเตอร์ของเขาสินะ นั่นมันเรื่องของฉัน ฉันจะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้เรียน ในโรงเรียนที่ดี ฉันต้องคิดถึงเรื่องอนาคตถึงแม้ว่า จะหมายถึงการเปลี่ยนอดีตก็ตาม ต้องทำแบบนี้จริงๆแล้วเหรอ นายช่วยฉัน ฉัน ก็ช่วยนาย ง่ายๆใช่ไหม เอากุญแจนั้นมาให้ฉัน ถ้าอยากให้ฉันช่วย โอเคครับ เราต้อง ไปหากุญแจนะครับ นักเรียนคนนี้เขาบอกว่า ต้องไปหากุญแจ ถ้าเราเซฟต่ออีกรอบหนึ่ง กันเหนียวกันเหนียว กุญแจในห้องคอมพิวเตอร์ กุญแจโอ้ตรงนี้นี่ไง แล้วตอนนั้นเรามุดไปทางไหนวะนะ นี่เราก็จำไม่ค่อยจะได้ซะด้วย ลงนี่ไหมลงนี่ ลงนี่ ลงนี่ เดี๋ยวนะ เรา ต้องไป เฮ้ย 2F ทำไมมีเครื่องหมายขึ้นวะ 2F หรือเราต้องไป 2F ก่อนวะ ถ้างั้นเราขึ้นบน แล้วไปโรงอาหารแล้วกันครับ นี่ไง แป๊บ โอเคครับ เรากลับมาที่ นี่ไงห้องนี้ครับ โอ้โหกาแฟ เป็นโต๊ะที่รกมากเลยอ่ะ ไหนดูซิว่าในนี้มีอะไร มีกุญแจอยู่ในลิ้นชัก ต้องเป็นกุญแจ ห้องเขาแน่ๆ โอเคครับ สำรวจหน่อยไหมเรา นี่มันดูแบบ มีข้อความสั้นๆ อยู่ในกระดาษบนโต๊ะนี้ฟังนะ ออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่ยังไม่เร็วพอ ฉันจริงจังนะ กด F เมื่อไหร่ทุกอย่างก็จบ game over รีบออกไปจาก ที่นี้ออกมาไปเขาบอกให้หนีจากที่เนี่ย เออ นี่ไง ไปเรากุญแจไหมเขา ฉันเจอกุญแจห้องนะ เอ้ย ห้องแนะแนวของหมาบ้าแล้ว ตามที่คุณขอไว้อะ กุญแจนี้นายคงไม่รู้ว่า มันสามารถเปลี่ยนแปลงโลกของฉันได้ทั้งใบเลยล่ะ พลังที่จะเปลี่ยนแปลงอดีตและอนาคตของฉันด้วย ขอบใจมากๆนะ อย่าลืมที่ตกลงกันไว้นะ โจทย์นี้ทำฉันแทบเป็นบ้าแล้ว ไหนขอดูหน่อยสิ ก็ไม่ได้ยากอะไรนี่นา นักเรียนม.4 เขาก็ทำกันได้หมดอยู่แล้วนะเนี่ย <laughs> แสดงว่าวิธีการแก้โจทย์ดังกล่าว พอจะเข้าใจวิธีทำแล้ว ก็ดูไม่ยากเลยนะ ขอบคุณครับ โอเค เราได้ เขาแก้โจทย์ให้เราแล้วใช่ไหม นี่ไง ห้องข้างๆกัน ห้องเรียนเสริม ไปเราไปห้องนั้นต่อครับ นี่ แล้วตรงนี้ก็ save ไปแล้วครับ ขอ save นะครับ เจอจุดไหนคือผมจะ save อย่างเดียวนะ โอ้ย เวียนมันมาแล้ว แวบ มาเจ๊มาเจ๊ วิ่งไปเถอะเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกัน ห้องน้ำหญิงเข้าไปไหนห้องน้ำชาย ห้องนี้ไหม นี่ไงถึงแล้ว มาแก้โจทย์กัน ใช่แล้ววิธีแก้โจทย์นี้ให้ตายสิ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ ทำไมลำบากขนาดนี้นะเนี่ย ใช่ มันเป็นคำตอบที่ถูกต้องแน่นอน นักเรียนห้อง 3F คนนั้น เรียนมาอย่างหนักจริงๆ จนเขารู้หลักการ แก้โจทย์ได้อย่างง่ายดายเลยอะ แต่ว่าแค่แก้โจทย์เลขไม่ได้ช่วยให้รอดไปจากที่นี่ได้อยู่ดี โอ้ เหมือนว่าเกรดวิชาคณิตศาสตร์ของฉันจะเปลี่ยนไปแล้วนะ แล้วไงครับ คืออะไรต่อ เรามาแล้วอะ ต้องไปไหนอะ กลับไปจุดนู้นเหรอ หรือว่าเราไปหาเขาดี หาเขาใหม่นะ เอ้า เดี๋ยว เขาหายไปแล้วครับ ทางไหนวะ ชึบ เอ้ย จุกหลบ จุกหลบ โอ้โห กุญแจแบบ โดนอีกแล้ว โดนอีก เรียบร้อย ห้องนี้เป็น safe zone ที่ดีที่สุด เติมเลือด มา ได้2ขีดก็ยังดี หาไหนที่มัน 2,000 เยนเลยเหรอ มหาศาล เล็กน้อย เสียดายเงิน <laughs> ไม่ซื้อ โอ้ย เจอจานเนี้ย โอ้ยโดนอีก โอ้ยเรียบร้อยตายเชื่อ ไม่รอด โชว์มาอีกแล้วโอ้อีกแล้วอีกแล้วอีกทาง ก็แรมบาร์ เพิ่มพลัง มากลับมาห้องนี้ครั้งหนึ่ง ดูซิว่า ผีตัวนี้จะว่าไงต่อ เอ้าเรายัง ได้มันให้เราไปไหนต่อวะเนี่ย คำบอกใบ้ กำแพงพิธี โอเคเดี๋ยวจบ part นี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part ที่ 4 แล้วกันนะครับ กับเกม The Coma Recut นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาใหม่ครับผม บ๊ายบายครับ